สวัสดีครับวันนี้ดาบหลวงพากินพาเที่ยวจะพาไปกินขนมจีนหน้าวังนะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ไปกันครับ ถึงแล้วขนมจีนหน้าวัง ครับเส้นสดๆเลยนะครับบีบสดๆเลยนะครับขนมจีนหน้าวังนะครับหล่มเก่าเพชรบูรณ์ครับ ยายบีบสดๆเลยนะครับ
ครับตัวไหนครับ
ว้าวเส้นน่าทานมากครับ เส้นสวยเลยครับ สวัสดีครับ ครับร้านขนมจีนหน้าวังครับนอกจากจะมีขนมจีนแล้วใช่ไหมครับ ก็ยังจะมีกล้วยปิ้งนะครับมีลูกชิ้นปิ้งนะครับ
ไปถ่ายบรรยากาศก็เดี๋ยวลองจัดเดี๋ยวจัดขนมจีนมาทาน
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ร้านขนมจีนหน้าวังอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์กันแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านครับพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อชนะมนเทียนครับเป็นเจ้าของร้านขนมจีนหน้าวังลมเก่าครับผม
ครับ ครับมีอะไรบ้างครับพี่แนะนำหน่อยครับเส้น
ขนมจีนจะเป็นเส้นแบบนี้ครับมีเส้นสดครับเส้นขนมจีนนี่คือชุดเล็กครับ60
สด
บาทมี10จับครับแล้วก็มีแป้งขนมจีนที่เป็นไก่โอบเขาเรียกไก่โอบเป็นขนมจีนเหมือนดองแดงเมืองเลยครับครับผมที่ร้านก็จะมีน้ำยาสี่น้ำยาให้เลือกครับ
ครับ ครับผม ครับเหมือนต้องเล่น ครับผม
น้ำพริก
มีน้ำยาอะไรบ้างครับพี่ครับ
น้ำพริกครับผม
ครับ
น้ำยากะทิครับ
ครับ
น้ำปลาร้าสมุนไพรครับ
ครับผม
น้ำยาป่าครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีเครื่องเคียงครับมีไข่ต้มมีแคบหมู มีขนมเทียนแก้วมีลูกชิ้นปิ้งครับผมแล้วก็มีแหนมครับผม
ครับผมครับ ครับ ครับ
ส่วนผักก็จะมีผักลวก
ผักลวกแล้วก็ผักสดครับผม
แล้วก็ผักสด ให้เติมบริการฟรีครับน้ำยาหมดเติมได้ตลอดผักสดเติมได้ตลอดครับเราจะคิดที่ราคาเส้นอย่างเดียวครับชุดละ60 บาทครับ
ครับ เดี๋ยวมาพิสูจน์ความอร่อยกันเลยนะครับพี่ครับขออนุญาตเลยนะครับผมครับ
ได้ครับ ได้เลยครับ
มาเลยครับมาพิสูจน์ความอร่อยกันเลยนะครับ ผมเริ่มที่น้ำยานี่เลยฮะ ชอบน้ำยาไอ้กะทินะครับ เลย ใส่ไปเลยครับช่ำๆช่ำๆไปเลยครับ อืม ไม่ต้องปรุงเลยนะครับจะได้รู้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไง อืม อืม
แค่อยากลอง
อื้อหือ น้ำยาเขาเข้มข้นมากครับ เส้นก็นุ่มครับ สดจริงๆครับ อื้อหือ อืม อร่อยมากครับ เยี่ยมครับ มาลมเก่าต้องมานะครับ ห้ามพลาดนะครับ ต้องมาลองให้ได้นะครับ ที่ร้านขนมจีนหน้าวังนะครับ ทีเด็ดของทางร้านขนมจีนหน้าวังนะครับ จะเป็นน้ำปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับ ลอง เค้นไม่รับนะครับ การกินตาม น้ำต้มปลาร้าที่อร่อยนะครับ ต้องใส่พริกดองหน่อยนะครับ พริกส้ม พริกป่นนะครับ ขาดไม่ได้ผงนัวครับ พอ มาเลยครับความอร่อย ลองดูครับ ปลาดุก ความอร่อยครับเส้น ไปกันเลยอ้าว เดือดมากครับ ขอใบแมงลักหน่อยครับ อร่อยมากครับ ลองนะครับ ต้องลองนะครับ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับ ขนมจีนหน้าวังอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ฟินมากครับ
น้ำแปลกๆครับผม
ผักสดๆนะครับผักสดๆเลยครับ
เดียว น้ำมาใหม่นะครับ ดูรีวิวมาด้วยไหมเนี่ยหรือว่าไง อ๋อจ้ะ ช่วงวันแม่ที่โดนด่าเยอะมากคนล้นเนาะเอาไม่ทันคนเนี่ยลูกค้าหน้าใหม่ๆโดนคือมัน เส้นสดทำไม่ทัน อืม ฝากรีวิวฝากกดนั่นให้ด้วยกดไลค์ให้หน่อยครับ เป็นแก้วหนึ่งครับผม
ฟินมากครับฟินมาก
ถ้วยหนึ่ง ลูกชิ้นหนึ่งจาน50ครับแยกสองครับผม ปลาซิวหนึ่ง ห้า ขายดีครับ
อร่อยแน่นอนครับ เจ้าของร้านตำเองครับ ตำแซ่บมาก ครับ เดี๋ยวมาลองอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นส้มตำปูปลาร้านะครับ เป็นปูดองปูนานะครับผม สดๆ เด็ดมาก ส้มตำเขาเด็ดมากปูนาครับ อร่อยมาก